ขบวนธรรมดาที่สองหกสองนะครับ ต้นทางหัวหินปลายทางกรุงเทพ กำลังจะเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่ง กำลังผ่านเครื่องกั้นมานะครับเครื่องกั้นทางด้านใต้นะครับของสถานีบ้านโป่งนะครับ นะครับธรรมดาสองหกสอง ต้นทางหัวหินปลายทางกรุงเทพนะครับกำลังจะเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่ครับสองหกสอง เป็นรถนั่งธรรมดาทั้งขบวนนะครับ วันนี้มาถึงบ้านโป่ง หกนาฬิกาสองนาทีนะครับ